ม็อบนะฮะที่ดินแดงนะครับก็เป็นปัญหายืดเยื้อกันทุกวันเลยจะจบอย่างไรมีวันสิ้นสุดหรือไม่อย่างไรเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ได้แถลงเรื่องนี้ ยืนยันนะครับบอกว่า จะมี ภายในสัปดาห์หน้าจะสามารถจบเรื่องดังกล่าวได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปฟังการแถลงเลยนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้ละเมิดกฎหมายในหลายๆบทบัญญัติมาโดยตลอด นะครับแล้วก็ ในขณะนี้ นะครับก็คงจะมีการ คุกคาม นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนอื่นๆนะครับมีการไปขู่พี่น้องประชาชนชาวแฟลต นะครับเพื่อที่จะใช้สถานที่ในการก่อเหตุ นะครับแล้วก็มีการคุกคามพี่น้องสื่อมวลชน มีบุคคลที่ ปลอมตัว นะครับใช้คำว่าปลอมตัวมาเป็นผู้สื่อข่าว นะครับปลอมตัวมาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ นะครับเวลาเราขอความร่วมมือกับบุคคลทั้งสองกลุ่มไม่ว่าเป็นพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ในการให้ข้อมูลข่าวสาร และผลักดันคนที่เป็นตัวปลอมออกมานะครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมหรือผู้ก่อเหตุเกิดความไม่พอใจ นะครับแล้วก็ อาจจะนะครับใช้ ทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเป็นเป้าหมาย นะครับเพื่อที่จะทำร้ายและก่อให้เกิดเงื่อนไขในสังคมขึ้นครับ สนับสนุนและผู้ร่วมกระทำผิด นะครับมีทั้งผู้สนับสนุนโดย นำอาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มาส่งมาจำหน่าย นะครับแล้วก็อีกบางกลุ่มเนี่ยนอกจากมาส่งมาจำหน่ายนะครับก็ยังมีการนำเอามาใช้ด้วย นะครับผู้ที่มาจำหน่ายมาส่งอาจจะเป็นผู้สนับสนุน นะครับแต่ผู้ที่มาส่งด้วยร่วมกระทำผิดด้วยเนี่ยจะเป็นตัวการร่วม นะครับซึ่งในส่วนนี้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งเราได้ข้อมูลในในระดับหนึ่งครับขอบคุณครับ ก็ในส่วนนี้ครับก็ในส่วนนี้นะครับ ต้องมีการตรวจสอบก่อนว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ที่ตำรวจยึดมาได้นะครับเป็น ยานพาหนะที่มีไว้หรือได้ใช้ในการกระทำผิดหรือไม่ นะครับถ้าเป็นยานพาหนะหรือเป็นวัสดุสิ่งของที่มีไว้หรือได้ใช้ในการกระทำผิด นะครับถือว่าเป็นของกลางตามประมวลกฎหมาย นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้อง ยึดของกลางดังกล่าวไว้ประกอบการดำเนินคดี จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น นะครับและจะมีความเห็นที่จะคืนหรือจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบ นะครับซึ่งในความเห็น นะครับถ้าเป็นการกระทำผิดก็คงจะต้อง แจ้งพนักงานอัยการเพื่อร้องขอต่อศาลทำการยึดหรือริบของกลางนั้นตามกฎหมายครับ ตอนนี้ได้ประมาณเกือบสองร้อยคัน นะครับรวมทั้งรถเครื่องเสียง นะครับรถเครื่องเสียงหรือรถอื่นๆนะครับที่ได้ใช้ ในการกระทำผิด นะครับไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมการก่อเหตุต่างๆการก่อความไม่สงบเรียบร้อย ซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งห้า และ สองหนึ่งหก ครับ
จักรยานยนต์สองร้อยกว่าคันนะครับที่ยึดไปเนี่ยไม่รู้ผ่อนกันหมดหรือยังเงินพ่อเงินแม่นะก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่ที่น่าสนใจนะครับเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งเมื่อวานนี้ในการแถลงเนี่ยทางตำรวจบอกว่าภายในสัปดาห์หน้าจะออกหมายจับผู้สนับสนุนสามราย
อืม
นะครับก็รอดูนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะครับวัน